ด้านหลังสวยมากดู ดูวิวด้านหลังเลยทุกคน
นั่นแหละถ่ายด้านหน้าด้านหลังถ่ายวิดีโอไปเลยสิบนาทีก็ถ่ายไป
มันไปเร็ว นี่นี่ดูร่องดูร่อง
กว่าจะได้ลงนะนี่
ดูนะดูนะทุกคน
อ่าจะได้ลง YouTube
ดูไอ้วุ้ย
นี่ชมวิวทัศน์เห็นไหมขึ้นไปเรื่อยๆนี่
สวยมาก ทะเลนี่ โอ้อันนี้ก็ภูเขานะ ขึ้นลงขึ้นลง จนจะเมาอยู่แล้ว
นี่ตรงนี้ก็จุดเหมือนกัน
อันนี้ก็มีศาลาที่เอาไว้
โอ้โหโคตรสวยเลย
ชมวิวนั่งชมวิวอุ้ย สวยมากนะทุกคน แนะนำให้มานะอยู่ภาคใต้
อำเภออำเภอสิชล
นะแต่ไม่รู้สถานที่อะไร
เขาพายดำ
อำเภอสีชน
อำเภอศรีชน
ชมวิวเขาพายดำ
จุด
เขาพายดำ
ชมวิวหอผาดำหอพลายดำแต่ถ้ามา
อืมอันนี้ก็มี
ถึงจุด
หนึ่งนะ
ที่เขาจะมีสี่แยก อย่าเลี้ยวซ้ายนะ อย่าเป็นเหมือนเหมือนพวกผม เพราะโคตรเคี้ยวเลี้ยวทาง โคตรเคี้ยวร้อยทางดีกว่าเรียกง่ายๆ
นี่
เฮ้ยป่าแมว
ชันดิ่งเลยชันดิ่งเลย
โอ้ดิงดิงดิงโอ้ยมันไม่เห็นนะเพราะมัน ซ้อนซ้อนเสียงไม่ได้
นี่ สะพานเอียงสะพานเอียง
โอ้ ย
เอียงตรงไหน
ตรงอย่างเร็ว
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยสะพานสะพาน สะพานเบี้ยวนะเออเออเออ สวัสดีโยกโยก <coughs> รถโยกนะ <coughs> ทุกคน <coughs> ตอนนี้ทะเลก็ไม่เห็นแล้ว นะเพราะต้นไม้บัง เรามาดูด้านหน้ากัน โอเคเราจะละ นะ ดูเลย อูอี โอ้โหนี่ นี่ได้เวลาทางชันแล้ว
เออ
ชันแล้วดูดู โคตรชันเลย ติดปุ๊บติดปุ๊บติด นี่นะมันชันมาก
ครูทับเบิกยังอายนะนี่
อู้ ระเบิดอยากอาย
เออพูดอัดวิดีโอ
เกินไปเกินไป เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยว
นี่เนี่ยที่เขา
ทางชันนี่
ชอบยืน
ชันนี่
มาถ่ายกลางถนนเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่ อยากโดนรถชนตายหรือไงวะ
ปื้มพูดดีๆ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อัดวิดีโออยู่พูดจา
อืมเออนั่นแหละ โคตรสวยเลย เสียงได้ไม่เป็นไรพูดเถอะ โอ้เขาไปใส่มันขึ้นขึ้นลงลงนะ อ๋อนี่นี่ ดักถ่ายเนี่ย อ๋อขึ้นตรงนี้ดักเชาะเชาะแชะแชะ คล้ายๆกับไอ้อะไรทูฮับเบิร์กอะ
อันนี้เห็นอยู่นิดนึง จะได้ นี่นี่นี่อยู่นิดนึง นี่นี่นี่ อันนี้คือเราเกี่ยวเราอยู่ระหว่างครับ
รำเนาไป
เสียงป่าลำเราไป
ครับ
มันช่างเยอะสักที ทางเลี้ยว ทางเลี้ยวเยอะนะ
อืม
บอกก่อน
คือ
นี่นี่นี่ทางเลี้ยวแล้ว ไอ้ทางตรงพูดผิดพูดผิด
นี่แหละมอเตอร์ไซค์จอดเพียบเลย โอ้เสร็จไปเยอะเลยนะ ช่วงมาช่วงนั้นกำลังทำ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันอยู่เลย
โอ้ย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  จังหวะเสียวนะ เขาก็จอด ดู นู่นนี่ ฝั่งนี้เขามาแล้ว นี่นางโลกมือนี่ แต่ก็ไม่ลงละ ทางนั้นก็เห็นอยู่ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอแค่นี้